สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับจากนี้ไปผมก็จะมาทำคลิปกันเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับตัวละคร Yena นะครับเป็นตัวละครตำแหน่ง offlane นะครับ Yena ก็เป็นตัวละครที่ติด meta ค่อนข้างนานนะครับเล่นได้หลายซีซั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในแข่งหรือว่าเอามาเก็บดาวนะครับก็เห็นได้ค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับส่วนไอเทม rune พลังแฝงที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับในการเล่นคลิปนี้เนาะทั้ง rune และพลังแฝงอันนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับก็เล่นตาม top serv ทั่วไปนะครับน่าจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นเนาะสำหรับใครที่อยากจะมีอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับก็เปลี่ยนเป็น Rampage ก็ได้นะครับ rune สีแดงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัดแยกนะครับเล่นเสร็จแล้วก็เอามาอัดแยกนั่นเองนะจะได้เห็นมุมมองเยอะขึ้นนะครับว่ามุมมองใน map เป็นยังไงนะครับการเดินเกมเป็นยังไงนะฮะในการเล่นเกมนี้ก็อาจจะไม่ perfect มากมายนะครับเพิ่งกลับมาเล่นเนาะก็เล่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณ 30 กว่าดาวถือว่าน่าจะโอเคอยู่มั้งฮะก็เลยออกมาทำคลิปสอนนะครับเผื่อใครที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับก็มาอธิบายจังหวะช็อตต่างๆนั่นเองเนาะก่อนอื่นเรามาอธิบายตัวละครของ Yena กันก่อนนะครับเผื่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้นั่นเองเนาะแต่สำหรับใครที่รู้แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับก็ขออธิบายให้คนที่ยังไม่รู้กันก่อนละกันนะครับ Yena นะครับก็เป็นตัวละครตำแหน่ง fighter assassin นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างมี skill ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ในการเล่นของ Yena นะครับก็มีอยู่2โหมดนะครับโหมดดาบคู่นะครับแล้วก็โหมดดาบใหญ่นะครับโหมดดาบคู่นะครับก็จะมีความเน้นความคล่องตัวนะครับเคลื่อนที่ไวโจมตีเร็วนะครับ skill 1สามารถแบบยก 1 2 1 2 สามารถชิงได้นั่นเองเนาะส่วนดาบใหญ่นะครับก็จะเป็นเน้นความรุนแรงนะครับต้านทานสถานะได้ด้วยนะครับการชาร์จ skill 1เนาะและก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับในการดักปุ่มนะครับการดักหาจังหวะในการฆ่านะครับผมหรือว่าตัด wave นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมจะมาอธิบายช็อตเมื่อกี้ก่อนนะครับช็อตเมื่อกี้ที่ผมลงไปเลนล่างนะครับเพื่อเราโดนเก็บไปหมดแล้วนะครับหรือว่าเพื่อเราเจ็บไม่สามารถโซนเลนมังกรได้นะครับเราก็มาตี Dark Slayer แทนนะครับเพื่อทำให้การเงินฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามห่างกันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับการที่เราเสีย object ต้นเกมนะครับอาจจะเล่นได้ยากมากขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถฟาร์มซ่อมได้นั่นเองนะครับเวลาเล่น offlane นะครับเราก็พยายามดู wave นะครับดู wave creep เนาะว่าสามารถไปเคลียร์ wave ตรงไหนได้บ้างนะครับช็อตนี้ก็พยายามเล่นกับ offlane ฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับพยายามกด skill 1ดาบใหญ่นะครับเพราะว่า skill 1ของดาบใหญ่นะครับสามารถกัน CC ได้นะครับยิ่งเราชาร์จนานตามหลอดเวลาระยะกำหนดนะครับก็จะสามารถสร้าง damage ที่รุนแรงได้นั่นเองนะครับ ส่วน combo ของ Yena ไม่มีการตายตัวนะครับ combo ของ Yena หลักๆก็แล้วแต่ว่าเราจะสามารถ combo ปิดงานฝั่งตรงข้ามได้หรือไม่นะครับแต่หลักๆที่ผมเล่นมานะครับผมก็จะกด skill แล้วก็กดตี1ทีนะครับแล้วก็กด skill แล้วก็กดตีอีก1ทีนะครับเหมือนว่าเรากด skill ปุ๊บนะครับเราก็กดตี1ทีนะครับเหมือนเป็นการลดแอนิเมชันในการจ่าย damage ของ Yena ไปในตัวนั่นเองเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เล่นตามความรู้สึกนะครับแต่หลักๆที่ผมเห็นมานะครับก็เป็นการวาง skill 2ไปก่อนนะครับกด skill 1ตี1ทีกด skill 1แล้วก็ตี1ทีกด ulti แล้วก็เป็นดาบใหญ่ชาร์จ skill ตึกๆก็มันก็ combo แล้วแต่ว่าใครจะเล่นแบบไหนเนาะถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับว่าการกด skill ของ Yena นะครับมันมีหลากหลายจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะกด skill 1ก่อนนะครับเพื่อเข้าไปหาจังหวะในการ เก็บ stack passive นะครับ stack ของ Yena จะมีอยู่ 5 stack นะครับ ถ้าเราเก็บ stack ครบมันก็จะระเบิดตู้มนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถจ่าย damage ได้ค่อนข้างแรงขึ้นนั่นเองเนาะ ก็บวกกับพลังแฝง Curse of Death นะครับ ก็ combo กันไปในตัวด้วยนะฮะ ช็อตนี้ก็โดนเรียวมะปิดงานไปนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับ ป้อมเราไม่แตกนั่นเองเนาะ พอเราเกิดมาแล้วนะครับ เราก็กลับมาเคลียร์ wave กันเหมือนเดิมนะครับ หน้าที่หลักๆของ offlane ก็คือการเคลียร์ wave นั่นเองนะครับ การที่เราจะมาเคลียร์ wave นะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราควรเคลียร์ wave ไหนกันก่อนละกันนะครับ หลักๆสำคัญก็คือ wave กลางนะครับ เราควรเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีใครเคลียร์นะครับ เพราะว่าป้อมกลางนะครับเป็นป้อมที่ค่อนข้างสำคัญในเกม ROV เนาะหรือว่าเกม MOBA นะ การที่ป้อมกลางเราแตกนะครับ ป่าฝั่งเราก็จะเล่นได้ยากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนมันไม่มีพื้นที่ในการเล่นอ่ะ เหมือนแบบป่าบริเวณฝั่งเรามันมืดมืดฝั่งตรงข้ามก็สามารถเข้ามาดักได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าก็ทำให้ป่าฝั่งเราค่อนข้างที่จะฟาร์มได้ยากมากขึ้นเนาะ สังเกตตรง minimap นะครับ เพื่อนเราก็โซนอยู่ 4 ตัวนะครับ ตี Abyssal Dragon ไปแล้วนะครับ เราก็มาโซน Dark Slayer กันต่อนะครับ ปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามก็กำลังตีอยู่นะครับ เราก็พยายามเข้าไป last นะครับ แต่ last ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บฝั่งตรงข้ามมานะครับ แล้วก็อยากให้ดู map อีกหนึ่งทีนะครับ ช็อตนี้ในเกมนะครับผมคิดว่าผมจะไม่เคลียร์เลนบนนะครับ ผมจะเข้ามาดักเรียวมากันก่อนนะครับ เพราะว่าทั่วไปของป่านะครับ การที่ offlane ฝั่งตรงข้ามตัวเองตายนะครับ ตัวเองก็ต้องมาเคลียร์ wave นะครับ มันก็เหมือนเป็นจิตวิทยาชนิดหนึ่งครับ เหมือนแบบเราเล่นแล้วก็เดาคู่ต่อสู้ไปด้วย หลักๆการเล่น offlane ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือหาจังหวะการเคลียร์ wave นะครับ แล้วก็ดักฝั่งตรงข้ามหรือว่าคัดฝั่งตรงข้ามมันเองเนาะ พอ creep เข้านะครับ เราก็จะตีป้อมบนกันนะครับ การที่เราได้ป้อมนะครับ เราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถดัน wave ได้สูงขึ้นนะครับ พอเราดัน wave สูงขึ้น เราก็จะได้ไปเติมได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเราเคลียร์ wave ตีป้อมเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินตัดลัดพุ่มมาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อฝั่งตรงข้ามจะมาตีตัวเล็กนะครับ ช็อตนี้ในเกมนี้ผมคิดไว้นะครับว่า mage อาจจะมาตีตัวเล็กของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ บางทีมันก็เป็นแค่ความบังเอิญนะครับ บางทีมันก็เหมือนที่เราคิดไว้นะครับผมอาจจะมีได้หรือไม่มีได้ก็ได้นะฮะ พอเรารีเลือดอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์ wave ดันเลนกันเหมือนเดิมนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ เคลียร์ wave ก่อนแล้วก็ค่อยไปเติมฝั่งตรงข้ามมันเองเนาะ อีกอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงป้อมเราด้วยนะครับ ว่าเราไปเติมแล้วนะครับ ป้อมเราจะแตกหรือไม่เนาะ ช็อตนี้เพื่อนเราอยู่เลนล่างค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะรวมกันเลนล่างเนาะ ผมก็จะไปเติมเลนล่างนะครับ เดินตัดลัดแม่น้ำไปเลยนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ยืนมาแหลมๆแบบนี้นะครับ ก็โดนผมเก็บไปนะครับ อาจจะเป็นการยืนล่อก็ได้นะครับ แต่โดนผมแบบ 2-1 ไม่ถือว่าหลุมนะครับช็อตนี้ถือว่าสวยงามนะครับผมพอเรารีเลือดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดู minimap กันเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราควรไปเคลียร์ wave ไหนกันก่อนละกันนะครับช็อตนี้ carry ฝั่งตรงข้ามอยู่เลนบนนะครับ เราก็พยายามเดินไปปิดเลยนะครับ flicker ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ใช้ skill หนึ่งในการย่นระยะในการจ่าย damage นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี flicker แล้วก็ รอดได้ยากครับช็อตนี้ แล้วก็หน้าที่ต่อไปก็คือเคลียร์ wave เหมือนเดิมนะครับผมดู minimap ให้ดีเคลียร์ wave ต่อไปเรื่อยๆนะครับเคลียร์ wave หาตังค์นะครับเกมนี้ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับเราก็เล่นให้ค่อนข้างง่ายนะครับเล่นได้อิสระมากๆเลยนะครับเคลียร์ wave นะครับหาจังหวะในการดักนะครับแต่ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเข้มๆหน่อยเราก็อาจจะต้องเติมเพื่อนเยอะๆหน่อยนะครับแต่เกมนี้ก็ค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบนะครับพยายามหาจังหวะในการดักให้ดีนะครับหรือว่าพยายามเข้าไปจ่าย damage ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับอย่างเช่นช็อตนี้เพื่อนเราก็กำลัง fight นะครับฝั่งตรงข้ามมาพอดีนะครับเราดักพุ่มสวยมากเลยนะครับช็อตนี้ก็มาปิดงานได้ค่อนข้างดีนะครับก็ทำให้ฝั่งเรานะครับเก็บฝั่งตรงข้ามได้3ตัวนะครับแล้วเราก็พยายามรีเลือดกันก่อนนะครับพอรีเลือดแล้วก็เหมือนเดิมครับเคลียร์ wave เหมือนเดิมสลับเลนกับ carry ก็ได้นะครับ carry ก็ไปโซน Dark Slayer นะครับเราก็มาโซน Abyssal Dragon นะครับพยายามดัน wave creep ให้เข้า3เลนพร้อมๆกันนะครับจะขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับในการที่เราเคลียร์ wave ก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมาเคลียร์ wave ทีหลังนะครับเราก็จะสามารถเดินก่อนหรือว่าดักก่อนได้นั่นเองเนาะอย่างเช่นช็อตนี้ก็เป็นวอร์ดมนุษย์นะครับก็สังเกตว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกี่ตัวนะครับก็แจ้งข้อมูลให้เพื่อนนะครับ แล้วเราก็เคลียร์ wave ตรงกลางนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่ามีอะไรติเตียนหรือว่ามีอะไรแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ช็อตนี้เพื่อนเราก็เปิดพุ่มให้นะครับเราก็เข้าไป burst อีก1ตัวก็เก็บมาแบบชิวๆนะครับสังเกตนะครับเราก็จะเคลียร์ creep ให้เข้า3เลนพร้อมๆกันนะครับป่าฝั่งเราก็จะไปเคลียร์เลนกลางนะครับเราก็เคลียร์เลนล่างไปนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถขึ้นบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนกลางเลนล่างหรือว่าเลนบนนะครับช็อตนี้ carry ก็เคลียร์เลนบนไปนะครับ creep เลนล่างก็เข้าพอดีนะครับเราก็พยายามโซนนะครับพยายามกดดันฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดเนาะช็อตนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นสุดนะครับไม่แนะนำให้เอาตัวเข้าไปนะครับเพราะว่าเราไม่มี flicker นะครับแต่ถ้าเรามี flicker ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องเนาะแต่ช็อตนี้เพื่อนเราเลนบนนะครับโดนตัวเลนเก็บไปนะครับเราก็พยายามไปเก็บตัวเลนนะครับเพราะว่าถ้าเราได้3เลนพร้อมๆกันนะครับ creep ก็จะเป็น creep ตัวใหญ่นะครับก็อาจจะทำให้เราขึ้นบ้านได้ง่ายนะครับจบบ้านได้ค่อนข้างง่ายนะครับช็อตนี้เราก็เก็บตัวเลนมานะครับก็มี fight เกิดขึ้นด้วยนะครับถ้าเราจบ fight นี้ได้อาจจะทำให้เราขึ้นบ้านได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมส่วนในการล้วงหรือว่าการ burst damage ฝั่งตรงข้ามนะครับแนะนำให้ burst carry mage ก่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นป่าหรือว่า offlane นะครับไม่ควรแนะนำให้ burst เป็นแทงค์นะครับเพราะว่าแทงค่อนข้างถึกนะครับบางทีเรา burst ไปแล้วแทงไม่ตายนะครับเราตายแทนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามที่จ่าย damage ได้ก็จ่าย damage เข้าเราเต็มๆนะครับสังเกตตรง minimap เพื่อนเราก็อยู่เลนบนนะครับพยายามเดินไปรับเพื่อนนะครับหรือว่าเดินดักนั่นเองเนาะ อย่างเช่น carry ช็อตนี้ก็จะเดินเข้ามาเคลียร์ wave นะครับกด skill 1เข้าไปนะครับก็ได้ flicker carry มานะครับน่าจะเป็นช็อตตกใจนะครับการที่เราได้ flicker ของ carry มานะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับอีก2นาที carry ก็จะไม่มี flicker นะครับเราก็จะสามารถล้วงได้ง่ายมากขึ้นนะครับช็อตนี้ก็มาปิดค่อนข้างสวยนะครับเพื่อนเราก็ ยกสวยมากๆนะครับ เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจบง่ายๆในวันนี้นะครับ ก็มาสอนเล่น Yena นะครับ สอนเล่นแบบจังหวะในการเดินเกมนะครับ คอมโบเล็กๆน้อยๆเนาะผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ใครที่ชอบดูคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามที่บอกไปด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ กดติดตามเยอะๆ ฝากคนดูกดติดตามผลงานให้ผมเยอะๆด้วยนะครับ ก็จะออกมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถ donate ได้นะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกกันได้นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูสนุกๆกันนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม